สวัสดีครับผมผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto currency กันนะครับผมในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนั่นเองนะครับผมก็ยิงยาวไปถึง หนึ่ง สัปดาห์เลยนะครับผมหรือจะให้ทุกวันเลยก็ได้นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็เห็นกราฟแล้วแบบโอ้ยกู OKX ครบจบในที่เดียว ซื้อคริปโตทำ DeFi Copy Trade เอ ไอ Bot Trading พี ทู พี ทดลองเทรดก็ได้ รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิป รับสิทธิพิเศษและกิจกรรมมากมาย อย่าลืมไปสมัครกันไว้นะครับ ตอนนี้นะผมผมก็สมัครเป็น leader เรียบร้อยแล้วนะผมก็เทรด Like a Pro นะครับผมของ OKX เนี่ยก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมแล้วก็ใครที่สมัครผ่านผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะบวกส่วนลดเพิ่มให้อีกนะครับผมจากหลังบ้านเลยนะโอเคป่ะโอเคนะครับผมโอเคเรามาดูเจ้าตัว Bitcoin กันในวันนี้กันบ้างนะครับผมซึ่งในสัปดาห์ก่อนเลยนะครับผมอีกสักประมาณเจ็ดวันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับผมในกรอบสีฟ้าที่ผมตีกรอบไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ก่อนนู้นเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ไปไหน <laughs> ไม่มีอะไรพูดเลย คือทำตัวแบบเนี้ยทำให้ผมเนี่ยไม่มีอะไรพูดจริงๆนะครับผม โอเค เรามาดูสัปดาห์นี้นะผม สัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผม ก็มีเรื่องของ core inflation นะครับผม core inflation ก็คืออัตราเงินเฟ้อเนาะประกาศค่าอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งอ่า previous เนี่ยก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง forecast ก็คือคาดว่าจะถึง สามจุดหก เลย เฮ้ย อันนี้คือขึ้นมาสูงมากเลยนะครับผม แล้วทีนี้อ่าเรื่องของ inflation rate เอ็ม โอ เอ็ม ก็จาก ศูนย์จุดสอง ขึ้นมา ศูนย์จุดหก นะ ส่วน core inflation เอ็ม โอ เอ็ม แบบ core นะ ก็ ศูนย์จุดสอง ธรรมดานะ ก็ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันมันเป็นไปตามเนี้ย Bitcoin จะขึ้น อ่ะ โอเค แล้วดูช่วงของ retail sale อะไรพวกนี้เนี่ย อันนี้เริ่มลดลงลดลง อ่า ยังมีนัยยะนะครับผม แล้วก็ในวันที่ สิบห้า เนี่ย ก็ตามค่าประมาณนี้ Michigan Customer นะครับผม อ่ะ ก็เป็นเรื่องของ อ่า ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับเงินดอลลาร์เนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเทียบกับเงินบาทอีกนะครับผม ก็จะมีการผันผวนของเงินบาทด้วยเนาะ เออ ไม่ใช่เงินบาทที่แบบบาทนิ้วนะ โอเค อ่า โอเค มาดูของในประมาณแบบ อ่ะ ภายในวันนี้อะไรยังไงนะครับผม เนี่ย ถ้าดูโครงสร้างแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามันไซด์เวย์ปุ๊บขึ้นมาลงแล้วพักตัว พักตัวยังไง พักตัวยาวแบบ มันก็นี่ไง เนี่ย อันนี้คือช่วงก่อนหน้านะครับผมก็จะ อันนี้ช่วงก่อนหน้าช่วงก่อนหน้า เดี๋ยวเราให้ดูระหว่างช่วงก่อนหน้ากับช่วงนี้นะครับผมจะคล้ายๆกันก็อย่างเช่นช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้นี่นะครับผม คือมันจะคล้ายๆกับช่วงนี้นะและช่วงนี้เห็นป่ะมันมีการพุ่งแล้วลงไอเนี้ยอาจจะแบบเอ่อแถวๆเนี้ยอยู่แถวๆเนี้ยประมาณเนี้ยเต็มที่สองสาม สองสามหกอ่ะ เออ น่าจะยังไม่ไปไหนนะครับผมมาอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรเลยเนาะเอาเป็นว่า ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมซึ่ง จากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็ว่าไว้ตามนี้ส่วนเรื่องของกาล่ากาล่ายังโอ้โห ดูในฝั่งของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ยังหลอนๆอยู่นะครับผม เนี่ยมันหลุดเส้นตรงนี้มาละ คือ โลเดิมเนี่ย โลเดิมมันจะอยู่อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วหลุดโลหลุดโลแล้วทำไงต่อ อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าจะให้มันไปทางไหนเนาะเพราะว่า ดูตามหลักแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าตัวของ oscillator ต่างๆนะครับผมมันยังอยู่ในท่อนล่างเนาะเออ ซึ่งการอยู่ท่อนล่างของมันเนี่ยมันทำให้ เอ่อยังไม่มีอะไรสัญญาณที่แบบกลับตัวขึ้นไปนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามันลบสามสิบอย่างเงี้ยอ่าเกินลบสามสิบแบบเนี้ยมันมีก็มีโอกาสเด้งขึ้นมานะครับผมเด้งสวนเงี้ยใช่ป่ะสังเกตดูนะครับผมว่าถ้าเกิดว่ามันพุ่งมาข้างล่างเห็นไหมมันจะขึ้นตื้บเลยแล้วก็ลงตื้บแล้วก็ลงตื้บเนี่ยอันนี้ก็คือขึ้นสูงหน่อยนะครับผมแล้วก็ลงมามีเล็กน้อยแล้วก็มีพุ่งใช่ไหมอันนี้ลงมา double bottom ใช่ไหมแล้วก็ขึ้น ขึ้นเสร็จปุ๊บแต่ว่าราคาเนี่ยไม่ได้ขึ้นตามนะอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมสำหรับกาล่าเนาะแล้วเรื่องของราคาที่มันมีความผันผวนเนี่ยก็เกิดจาก เอ้ยไอ้สองคนนั้นมันก็ฟ้องกันเองอะเนาะ แล้วตอนนี้คือยังไม่มีความคืบหน้าอะไรก็ดังนั้นนะรอดูไปก่อนละกันส่วนเรื่องของอ่า FTX สิ่งที่มีผลกระทบก็คือ eth นะครับผม eth เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลงนิดหน่อยเนาะก็ดู demand zone ดีๆแล้วกันนะครับผมซึ่ง demand zone ของ eth เนี่ย ถ้าถามว่า เหมือน Bitcoin ไหมตอนนี้ยังไม่เหมือนนะครับผมเพราะว่าอ่า Bitcoin เนี่ยมันจะลงมาแค่นี้ใช่ไหมลงมาแค่นี้แต่ว่าของ eth เนี่ยมันลงมาค่อนข้างจัดๆเลยทีเดียวนะครับผมผมให้ราคาไปตรงแถวๆนี้แล้วกันเนาะอันนี้ อ่ากรอบ กรอบมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมประมาณนี้เนาะอ่า ถามว่าวัดจากตรงไหนวัดจากตรงนี้นะครับผมวัดจากตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ก็เอ่อเป็นกรอบที่ค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรเพราะว่า eth เนี่ยมันมีการสวิงของราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่านั่นเอง แล้วตัวต่อมาก็ Solana นะครับผม Solana นี่ก็มีผลกระทบอีกเช่นกันนะครับผมก็จาก FTX กันเนาะ รอดูตรงแถวๆสิบสอง สิบเอ็ดประมาณเนี้ยสิบสี่ สิบสองเนี่ย รอดูนะครับผมว่ามันจะมาถึงจริงเปล่า <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีการเทขายเอาเงินมาจ่ายเนี่ย ตรงเนี้ย ก็ยังเป็นอีกหนึ่ง low ที่ น่าสนใจนะครับผม น่าสนใจเขาเรียกว่าน่าสนใจ น่าจับตามองดีกว่าเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Matic Matic เนี่ยก็ คล้ายๆกับกาล่าเมื่อสักครู่นะครับผม อันนี้ลงมาถึงประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมจาก หนึ่ง ดอลใช่ไหมเออ แล้วทีนี้ยังอยู่ในโซนนี้นะผม โซนที่เป็น demand zone สุดท้ายก็คือประมาณ ศูนย์จุดสามแปด ตรงนี้รอดูกันนะครับผมว่ามันจะลงมา dip อีกหรือเปล่า หรือถ้ามันลงมาปุ๊บใช่ไหมแล้วเด้งตรงนี้เรียบร้อย ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราจะมาดูกันนะครับผมนั่นก็คือ KUB Coin นั่นเอง KUB Coin โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว วันก่อนนะครับผมเขาก็บอกว่า เอ๊ะ อยากจะให้มาดูกันนะครับผมก็ เจ็ดวันมานะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าโอเค หลุด low มาอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ต้องคุยกันแล้วเนาะรอรอระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆนะครับผม รอสัญญาณดูดีกว่าเนาะดูเจ้าตัวนี้ดีกว่าเนาะดูไฮเกนาชิตัวนี้นะครับผมก็ยังเป็นสีแดงอยู่เนาะรอให้มันเป็นสีเขียวแบบเขียวเขียวจ๋าแล้วก็มีการเหนือ ห้าสิบ ตรงเนี้ย อันนี้ผมว่า น่าจะเป็นเทรนด์ระยะยาวแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าดูในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการเด้งขึ้นมาบ้างนะครับผมทั้งสี่ชั่วโมงทั้งหนึ่ง หนึ่งวันเนี่ยมันลงมาลากมะม่วงแล้วเนี่ยสองชั่วโมงก็ลากมะม่วงหนึ่งชั่วโมงก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็มีการเด้งเล็กน้อยแล้วเนาะเออมีการจุ่มจุ่มจิ่มนิดหน่อยนะ นิดนึงนะเดี๋ยวก็เด้งขึ้นแล้วแหละเออในไม่ช้านะผมแต่ว่าทีเนี้ย ถ้าดูในเทรนด์ของ ยาวเลยนะครับผมก็ จะบอกได้ว่าตรงนี้ ยังมีอีกหนึ่งโซนตรงนี้นะครับผมก็มีสองโซนอ่ะสองโซนโซนนี้เรียบร้อยไปแล้วแตกพ่ายนะครับผมก็มาอีกโซนหนึ่งก็ประมาณสักสามสิบก็ราคาเริ่มต้นนะเนาะ <laughs> อ่ะโอเคเจฟินฟินไหมไม่ฟินละเชื่อเอ้ยคนอะไรจะ short หุ้นตัวเองวะเอ้ยลองลองหุ้นตัวเองวะ เออคือแบบเป็นเจ้าของแต่มึงกด long หุ้นตัวเองนะ <laughs> แทนที่จะ short นะ <laughs> เนี่ยก็กลายเป็นว่าหนึ่งสองสามสี่ wave ห้าขึ้นมาเรียบร้อยเนี่ยอันเนี้ยสามอันเนี้ยสามขึ้นอันเนี้ยห้าเรียบร้อยจบนะครับผมก็ลงไปหนึ่ง A อันนี้ A เลยเนี่ยนี่ A ยาวนะ A ยาว A ยาวมาก <laughs> ลากมะม่วงไอ้เหี้ยเหลือห้าบาทแล้ว <laughs> อุ้ย จากเท่าไหร่วะ จากสองร้อยห้าสิบบาทสู่ห้าบาท <sighs> ไม่มีอะไรที่มันมั่นคงยั่งยืนนะเนาะอืมอันนี้ก็ต้อง รอ ถามว่ามันห่วยไหมมันมันก็ห่วยนะ เพราะว่าเจฟินเองก็ไม่ได้พังอะไรมากมาย แต่ว่าตอนนี้คือมันเข้าสู่การฟื้นฟูแผนธุรกิจใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็น่าจะจับตามองไว้ก่อนเนาะสำหรับคนที่จะ เขาเรียกว่ามันซื้อหวยอะซื้อหวยเอาจริงซื้อลงไปสักพันรอราคาที่แบบมันสีเขียวขึ้นก่อนปุ๊บอ่าซื้อสักพันเอออาจจะได้แบบอุ้ย สามร้อยห้าร้อยบาทอย่างเงี้ยเออ <laughs> อ่ะโอเคจบมาเรื่องของซิกนะครับผมซิกนี่ยังโอ้ โอ้ โห บ้าไปแล้ว นี่โอ้ยนี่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 กรอบนี้โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนี่ไงชนมานี่ใช่ป่ะไอ้นี่ เรียบร้อยกำลังที่จะ รอขึ้นไปอีกหนึ่งนะครับผมอีกอีกหนึ่ง wave เอออันเนี้ยหมด หมด cycle แล้วฮะหมด cycle อ่ะเริ่มใหม่พอพอเริ่มใหม่ตรงเนี้ยหนึ่งบาทเนี่ยซื้อสักพันได้มั้ง ถ้าซื้อสักพันหนึ่งน่าจะได้สักประมาณ เอ่อสิบสองเท่าฮะสิบสองเท่า <laughs> นี่หนึ่งบาทนั่นน่ะ stable coin ป่ะเนี่ย <laughs> แต่ว่าดูดูดูทรงนะครับผมดูทรงดูทรงอ่ะดูทรงดูทรงเฮ้ย ขนาดกราฟไอ้ตรงนี้ยังมากกว่าศูนย์เลยนะเว้ย ถ้าดังนั้นเนี่ย ผมมองว่าตรงเนี้ย น่าจะเป็น demand zone แล้วแหละ demand zone ค่อนข้างที่จะแข็งอยู่นะครับผมก็ดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น หวยของ ซิก นะครับผม ถ้า ซิก ก็ ก็ได้อะเออแต่ว่าคุมความเสี่ยงกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็คือถ้าเกิดมันลงมาสักประมาณ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด อย่างเงี้ยขาดทุนได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วตัวที่เหลือ ผมมองว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี เออนี่นะครับผมถ้าเทียบกับ บี ยู เอส ดี เนี่ยก็น่าจะยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม ต้องเทียบกับ ยู เอส ดี ที แล้วแหละเนาะอ่าโอเคมา ถามว่าตอนนี้ มีอะไรให้มองไหม ผมมองว่าตอนนี้ ราคาเนี่ยเริ่มปรับฐานเออเริ่มปรับฐานมาเป็นแบบเริ่มขาขึ้นแล้วเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย ถึงจะไม่ได้ขึ้นดุอะไรมากเท่าไหร่นะผมแต่ว่ามีการยกยกไฮขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็อย่างนั้นเลยนะมันก็ โอเคอะเนาะเออโอเคแต่ว่าการยกโลตอนนี้เนี่ย อันตรายนิดนึงนะอันตรายไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่า สถานการณ์ของ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยยังไม่จบยังไม่จบอ่าเพราะว่ามันมีการอุทธรณ์มีการอะไรเงี้ยจนกว่าจะฎีกานะครับผมมันถึงจะเขาเรียกว่าสิ้นสุดคดีความ ซึ่งมันกินระยะเวลาไปนานนะมากนะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ยก็จบเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่ามันไม่ใช่สินทรัพย์ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่สินทรัพย์ มันก็ไม่ต้องถูกกลตควบคุมใช่ไหมเออมันเป็น utility ดังนั้นเนี่ยอันนี้ ถ้าถามว่ามันมีโอเคไหมผมว่ามองไว้ว่ามันก็เป็นหวยอีกตัวเหมือนกันนะ เออเก็บเก็บไว้บ้างนะครับผมคือช่วงนี้คือ ดี ซี เอ ไว้หลายๆตัวเนาะ อืมพวกเอาคอยต่างๆเนี่ยมันกำลังจะดีนะครับผมอ่ะเรามาดูเอาคอยภาพหลักกันเลยดีกว่านะครับผมภาพหลักภาพทรงตรงนี้นะก็ ลงมองไปว่าตรงนี้ C จบตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วมี small x wave อ่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็น small x wave ใช่ป่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันจะลงไปถึงช่วงประมาณ สองแปดเจ็ด billion มันก็ยังโอเคอยู่นะครับผม ก็คือไม่ทำ low ใหม่ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่ทำ low ใหม่เนี่ย ถือว่าโอเค ตามต่อกันได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ โอเค ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากไว้นะครับผม ผมมี ไลน์กลุ่มนะครับผม สามารถเข้าไปคุยกันได้นะ ใน description นะครับผม แล้วก็มีหนังสือที่ผมแนะนำนะอยู่ใต้ description เหมือนกันนะครับผมก็ไปซื้อกันได้นะครับ เสริมความรู้นิดหน่อยบ้าง อ่านผ่านๆก็ได้ ไม่ต้องเข้าหัวก็ได้นะครับผม แต่ว่าพอให้เข้าใจว่าเวลาดูอะไรเนี่ย ดูเป็นแบบไหนอะไรยังไงได้นะครับผม พวก wave พวกนับ wave อะไรเงี้ย หรือหนังสืออื่นๆเดี๋ยวผมจะแนะนำให้อ่านได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อหนังสือกันนะ โอเค ก็ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผม เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะทำ อ่าวิเคราะห์เนี่ยวันเว้นวันแล้วแหละทำบ่อยๆได้ไหมอ่าได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ ถ้ายัง สนับสนุนผมอยู่นะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับผม รักทุกคนครับ